แชร์ 7 ตัวช่วย Chrome ใช้ฟรี คนทำงานต้องดู ทำงานได้ง่ายขึ้น ประหยัดเวลาได้เยอะ ใครที่ใช้ Chrome ทำงานเอกสารงาน research หรือว่างานอย่างอื่นนะคะ แต่ใช้ Chrome เป็นหลักเนี่ย ใน Chrome นะเขามีตัวช่วยก็คือเป็นส่วนขยายค่ะ หรือ extension มันมีให้เลือกเยอะมากเลยบางทีเลือกไม่ถูกใช่ไหม วันนี้จะคัดมาให้แล้วนะคะ อันไหนที่ใช้แล้ว work ช่วยเราทำงานได้จริงๆนะ เพื่อนๆจะได้ไปลองใช้กันค่ะ หยุดชีวิตวุ่นวายมาแยกการทำงานให้ชัดเจนกันค่ะ ตัวช่วยแรกค่ะ Workona ตัวแยกแท็บ เวลาที่เราทำงานหลาย ๆ งานเราจะ research เยอะ ๆ เราก็จะเปิดหลายแท็บใช่ไหมคะ พอเปิดเยอะ ๆ ก็เริ่มงงแล้ว มันปนกันมั่วไปหมดเลย ตัวช่วยนี้ช่วยเราได้ค่ะ พอเราโหลดตัว extension Workona มาเรียบร้อยนะคะ ล็อกอินอะไรเสร็จเนี่ย เขาจะมาอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้เลย นี่สัญลักษณ์ของ Workona นะคะ พอกดเข้าไป มันก็จะแบ่งเป็น workspace ตามใจเราเลย อันนี้เราก็สามารถแยกได้ตั้งค่าตั้งชื่อได้หมดนะคะ อย่างจ๋าเองเนี่ยจะมีทั้งงานบัญชี งานถ่ายระดา หรือว่า research ต่างๆ เยอะใช่ไหมจ๋าก็จะแบ่งแยกออกไปเลยค่ะ แล้วพอเราแยก workspace แล้วนะคะ เราสามารถเปิดแท็บได้เฉพาะของเรื่องนั้นๆเลย อย่างเช่นอันนี้จะเป็นบัญชีใช่ไหม แท็บข้างบนของจ๋าเนี่ยจ๋าอยาก search อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับงานบัญชี มันก็จะค้างอยู่ในนี้ทั้งหมด ไม่ไปรวมกัน แต่ถ้าจ๋าอยากไปทำงานระดาด้วยอ่ะ ก็แค่ เปลี่ยน workspace แค่นี้เองค่ะ มันอาจจะดูคล้ายเวลาที่เราสร้างกรุ๊ปใน Chrome นะคะ ที่เราตั้งสีได้กำหนดแบ่งแยกเรื่องได้เนี่ย แต่จ๋าว่าอันนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าเราแบ่งสีเนี่ยมันจะมีแท็บเยอะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ยิ่งมีหลายเรื่องก็จะยิ่งมีหลายสีเนาะ อาจจะยิ่งงง พอเราแบ่งนี้เนี่ย มันได้หลาย workspace มากเลย เนี่ยอยากจะเพิ่มกี่อันก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดแท็บกี่อันก็ได้ค่ะ และต่อให้เราปิดเครื่องหรือว่าเผลอปิดหน้าต่างไปนะคะ เราไม่ต้องมานั่งกด history แล้วก็มาดูว่าเฮ้ยเราเปิดอะไรไว้อะมานั่งกู้คืน แค่เราเข้า workspace เนี่ยแท็บที่เปิดค้างไว้ขึ้นมาหมดเลยค่ะ อีกอย่างที่มันดีจริง ๆ และอยากให้ทุกคนลองไปใช้นะคะ คือถ้าเราล็อกอิน Workona ด้วยอีเมลไหนเนี่ย และล็อกอินใช้งานจากคอมเครื่องนี้ใช่ไหมอุ๊ยอีกวันนึงอยากไปใช้เครื่องอื่นอะแล้วล็อกอิน Workona ด้วยอีเมลเดิมค่ะ ทุกอย่างที่เปิดไว้ Workspace ต่างๆ ใช้งานได้กันหมดเลย ไม่ต้องมา เฮ้ยวันนั้นเปิดแท็บคอมเครื่องนู้นด้วยอะไรอะวันนี้จำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ แค่ล็อกอิน Workona ด้วยอีเมลเดียวกัน ใช้งานร่วมกันได้เลยค่ะ ตัวช่วยที่ 2 ค่ะ Todoist มาจัดลำดับความสำคัญกัน เลิกนะคะ แปะ Post-it บนหน้าจอคอมตัวเองเนี่ย หรือว่าสร้างเป็น Post-it ในหน้าเดสก์ท็อปใช่ไหม หลายงานก็หลายเดสก์ท็อปมั่วไปหมดเลย ไหน ๆ ก็ใช้ Chrome อยู่แล้วนะคะ มาใช้ extension ตัวนี้ดีกว่าค่ะ พอเราเพิ่ม Todoist เข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ สีแดง ๆ แบบนี้นะคะจะแนะนำให้ pin ไว้เลย เวลาใช้จะได้ไม่ต้องหาค่ะ แล้วถ้าเราจะต้องทำอะไรวันไหนเนี่ยเราก็แค่กดสีแดงนี้เลยนะคะ แล้วก็สร้าง task ได้เลยเนี่ยกดบวกเข้าไป เราสามารถใส่ชื่องานและรายละเอียดงานกำหนดได้ด้วยว่าเป็นวันนี้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าหรือว่าวันไหนเพิ่มเวลาได้ด้วย แล้วพอเราสร้างเสร็จนะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่ามันเป็นงานไหมหรือมันเป็นเรื่องอะไร เราก็สามารถจัด priority ได้ด้วยค่ะ ถ้าใครอัปเกรดเป็นโปรเนี่ยก็สามารถตั้งเตือนได้ด้วยนะนี่ตรงนี้เลย และถ้าทำ task ไหนเสร็จเนี่ยก็สามารถกดติ๊กแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะหายไปเลย และเราก็รู้ได้ด้วยว่า เฮ้ยที่เราทำมาวันนี้หรือ week นี้เนี่ย productivity เราเป็นยังไงเราทำเสร็จไปกี่ task แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ในนี้เลยค่ะ ใครที่ไม่เคยทำ to do list นะคะจ๋าอยากให้ลองทำนะ เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างทำอะไรเสร็จไปแล้ว ดูอย่างเงี้ยไม่วุ่นวายด้วยค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีเลย กลุ่มถัดมาค่ะ ตัวช่วยทำงานทั้งด้านเอกสารและ คอนเทนต์ ครีเอเตอร์ ตัวช่วยที่ 3 ค่ะ Smart PDF แปลงสกุลไฟล์ได้ง่ายๆ สายงานเอกสารเนี่ยจ๋าเข้าใจเลยค่ะ บางทีเราได้ไฟล์ PDF มา อยากจะแก้ทำยังไงดี มันไม่ใช่ Word เนาะเราก็ต้องไปนั่ง search หาอีกว่าวิธีแก้ PDF เป็น Word ทำยังไง ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ต่อไปนี้เราใช้ extension ใน Google Chrome ได้เลย ซึ่งมันไม่ได้ทำได้แค่ Word PDF แบบนั้นนะ JPEG ไฟล์ต่างๆ ได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ พอจะใช้เนี่ยก็กดที่จิ๊กซอว์เหมือนเดิมเลยนะคะ พอเราโหลดเขามาเสร็จแล้ว นี่เลย Smart PDF ค่ะ ตัวเลือกเยอะมาก อยากจะแปลงไฟล์อะไรดีอะสมมุติเป็น PDF ไปเป็น Word ที่จะบอกปั๊บ ตรงนี้เนี่ยจะเลือกไฟล์มาใส่หรือว่าจะกดเลือกไฟล์ในคอมหรือว่าใน Google Drive ก็ได้เหมือนกัน และเวลาเลือกไฟล์เนี่ยเลือกได้หลายแบบนะคะ จะ drop ไฟล์มาเลยหรือว่าจะกดตรงนี้ให้เขาเลือกในเครื่องหรือไปที่ Google Drive ก็ได้ นี่ใน Google Drive เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สะดวกมากเลย เข้ามาตรงหน้านี้แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการจะแปลงได้เลยค่ะ ตัวช่วยที่ 4 ค่ะ Bitly สร้างลิงก์ได้ในคลิกเดียว เวลาอยากจะส่งอีเมลให้ลูกค้าเนี่ยแต่มีลิงก์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ลิงก์บางอันเนี่ยยาว 4-5 อันเลยอยากจะย่อทีก็ต้องไปเปิดเว็บหาวิธีย่อลิงก์ก๊อปลิงก์เอาไปวางผมมันหลายขั้นตอนมากๆเลย มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ extension ตัวนี้นะคะ หน้าตาก็คือเป็นแบบนี้เลย พออยากจะใช้เนี่ยแนะนำว่า pin ไปเลยค่ะ มันก็จะมาอยู่ขวามือแบบนี้ ถ้าเราอยากจะย่อลิงก์ไหนนะคะ เปิดไปหน้าเว็บนั้นเลยง่าย ๆ แล้วก็กดที่ไอคอนของ Bitly ค่ะ มาแล้วนะ ง่ายมาก ๆ นะคะ จับตาดูนะคะ เร็วมากเลย กด create link ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลิงก์ตัวย่อก็ copy ได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากให้ลิงก์ของเราสามารถวัดผลได้ดู traffic ยอดคลิกลิงก์ได้เนี่ย ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยสร้างลิงก์ค่ะ ตัวช่วยที่ 5 ค่ะ vidIQ อันนี้ชาว Content Creator ต้องมีเลยนะ เพราะเป็นตัวช่วยเรื่อง SEO ค่ะ ไว้ให้เราเนี่ยแอบไปดูหน่อยแอบส่องหน่อยว่าเขาติดแท็กใน YouTube อะไรกัน แล้วก็keyword อะไรที่คน search กันเยอะๆค่ะ พอเพิ่ม extension อันนี้มาแล้วเนี่ย เวลาที่เราดู YouTube นะคะ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมต่างๆ ภาพปกเป็นยังไง เลื่อนลงมาเนี่ยมีคะแนนด้วยว่า SEO หรือว่าแท็กต่างๆ ที่เราตั้งไว้ของแต่ละคลิปเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ คนดูเทียบให้ดูเลยจำนวนคนดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะจำนวนเป็นเท่าไหร่มีกราฟเลยนะคะ และที่บอกไว้ก็คือเราสามารถดูแท็กได้ว่าแต่ละคลิปเนี่ยเขาแท็กอะไรไว้ทำไมยอดดีจังเลย ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ และอีกฟีเจอร์ที่ชอบก็คือเวลาที่เราจะต้องติดแท็กของคลิปตัวเองเนี่ยแล้วคิดอะไรไม่ออก เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะเขาก็จะเสนอมาให้ว่าเออลองเป็น keyword นี้แบบนี้ดีไหมแต่อันเนี้ยมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็อาจจะ support ฝั่งภาษาอังกฤษมากกว่าค่ะ แต่ก็อยากแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube นะหรือว่าเป็นทีมงานของช่อง YouTube เนี่ยอยากจะให้เพิ่มความปลอดภัยของอีเมลนิดนึงนะโดยการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนค่ะอีเมลของเราจะได้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ แปลภาษาให้ง่ายขึ้นและใช้ภาษาอังกฤษได้โปร ตัวช่วยที่ 6 ค่ะ Web Translate เลือกปุ๊บแปลทันที เลือกปุ๊บปุ๊บแปลปั๊บปั๊บเลือกปั๊บแปลปุ๊บ สาย research เนี่ยหรือว่าใครที่ต้องแปลภาษาบ่อยๆ เราก็ต้องเปิดอีกแท็บหนึ่งเป็น Google Translate ใช่ไหมก๊อปคำมาคอยวาง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะง่ายกว่าเดิม พอเราเพิ่มใน Chrome เรียบร้อยเนี่ย เวลาอยากจะแปลคำไหนเนี่ยก็คลิกที่โลโก้เขานะคะ Copy คำศัพท์นั้นเนาะแล้วก็มากดวางไว้ แล้วก็กด Translate ได้เลย แต่เราสามารถเลือกได้หลายภาษานะ อยากจะอังกฤษเป็นไทย หรือว่าสลับไทยเป็นอังกฤษหรือภาษาอื่นเนี่ยเลือกได้เยอะมากๆเลยค่ะก็ลองเลือกดู แต่ดูแบบนี้อาจจะแบบหุยต้อง Copy ไป Copy มาหรอ มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือนี่เลย ถ้าเราอยู่หน้าเว็บไหนที่เราอยากจะแปลคำไหนเนี่ย แค่เลือกคำศัพท์นะคะ ด้านล่างจะขึ้นโลโก้ของตัวแปลภาษามาแล้วเนี่ยเราก็แค่กดเลย เห็นไหมคะ ขึ้นมาให้แล้วลองคำอื่นดู กด เน่เห็นไหมคะ แปลให้แล้วค่ะแต่ว่าแบบนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ Windows นะคะ เพราะว่าอย่างคนที่ใช้ Mac เนี่ยก็สามารถใช้ Lookup ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าคนใช้ Windows เนี่ยก็จะต้องกดว่า Search Google อ่ะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งก็จะวุ่นวายค่ะ แต่พอเป็นแบบนี้สะดวกมากเลย ตัวช่วยสุดท้ายค่ะ Grammarly พิมพ์อังกฤษให้โปร แต่ว่าหลายคนน่าจะโดนยิง ad นะคะ Grammarly เนี่ยมาบ่อยมากเลย แต่ Grammarly เขาดีจริง ๆ นะ ถ้าเราโหลดเขาไว้นะคะ เขาจะช่วยเช็คพวก grammar แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ ค่ะ เวลาที่เราใช้ใน Google Doc หรือว่าอีเมลต่างๆนะคะ เราจะเห็นเลยว่ามีสัญลักษณ์ Grammarly เขียวๆ ขึ้นมาเนี่ย เขากำลังช่วยเราและเช็คคำต่างๆ ค่ะ ลองเข้าไปดูถ้าจ๋าใช้ในอีเมลนะ และอยากจะพิมพ์อีเมลหาคนอื่นเนี่ย พิมพ์ไปแล้ว เฮ้ย มันพิมพ์ผิดอ่ะ มันจะขึ้นสัญลักษณ์มาเลยนะคะ นี่ ว่าพิมพ์ผิดหนึ่งที่ผิดอะไรลองไปดู มันต้องพิมพ์ว่า tomorrow หรือเปล่า แต่ถ้าเราพิมพ์ถูกแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ค่ะ tomorrow we will เนี่ย ถ้ายังไม่มีคำผิดนะคะ สัญลักษณ์ก็ยังเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ และใน Grammarly นะคะ นอกจากเขาจะเช็ค grammar เช็คคำศัพท์แล้วเนี่ย เขายัง suggest คำศัพท์ใหม่ๆ ให้เราด้วยนะ ให้มันเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นค่ะ บางทีเราอยากเขียนอีเมลให้มัน formal มากขึ้นอ่ะเขาก็จะช่วยเลือกให้ แต่ว่าอันเนี้ยก็เหมาะนะคะสำหรับใครที่ต้องส่งอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเยอะๆ หรือว่าชอบเขียนบทความภาษาอังกฤษก็จะได้ดูโปรมากขึ้นค่ะ จริงๆ ก็มีตัวช่วยอีกเยอะมากๆ เลยนะคะ อย่างตัวจับเวลาเปิดเสียงธรรมชาติ หรืออยากจะเปลี่ยน cursor ให้เป็นตัวน่ารักน่ารักเนี่ยก็ทำได้นะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ extension นะคะ โดยใช้ผ่านอีเมลของเราเนี่ยก็อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยนะ ถ้าให้ดีนะคะ เปิดการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนไว้เลย แล้วเวลาที่มันมี pop up ก่อนเราล็อกอินหรือมีอะไรให้เรากดอนุญาตยินยอมเนี่ยก็อย่าลืมอ่านกันก่อนกดนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อยากให้เรามาแชร์ trick อะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ